One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้ก็บ่าย2 โมงกว่าๆแต่ก็มืดมากด้านนอกนะคะเหลือแต่ความหนาวและความเย็นมากหลังจากหิมะตกไปนะคะเมื่อวันสองวันที่แล้วแต่ตอนนี้หิมะก็เริ่มละลายแล้วค่ะเพราะว่าไม่ตกเพิ่มแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ไปอากาศจะสูงขึ้น แต่ความเย็นก็เย็นมากเหมือนเราอยู่ในช่องฟิตของตู้เย็นเลยก็ว่าได้นะคะจนกว่าหิมะจะละลายหายไปนู่นแหละค่ะถึงจะอากาศก็ถึงจะปกติในตัวอากาศนะคะ เอาว่ากันไปนะคะฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะแฟนคลับ FC ที่ติดตามมาจากทาง TikTok นะคะโตโต้ก็มีผู้ติดตามฝั่งทาง TikTok ยังไม่ถึง 3,000 คนหรอกค่ะแต่ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาติดตามฝั่งทางช่อง YouTube นะคะก็จะมีคลิปสั้นดึงมาจาก TikTok มาตลกโปกฮาขำๆให้ทุกคนได้สลับปรับเปลี่ยนอารมณ์กันไปด้วยนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะ หนาวมากนะคะวันนี้โตโต้อยู่บ้านนะคะรอดูฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศละค่ะวันนี้นะคะฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินานะคะสำหรับตัวโตโต้เองทีมไหนชนะก็ โอเคหมดละค่ะเมื่อวานก็โครเอเชียได้ที่3ไปโมร็อกโกที่4ไปนะคะโชคดีอยู่ค่ะส่วนตัวนะคะโมร็อกโกแพ้ก็ดีนะคะประเทศแขกชนะทีหนึ่งละวุ่นวายหน้าบ้านโตโต้ปิดถนนหนทางสี่แยกไฟแดงแห่กันมาเต้นมาจุดพลุมาอะไรนะคะโชคดีว่าแพ้ไปนะคะได้ที่4ก็ดีแล้วแหละสำหรับคุณนะคะ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะโตโต้ก็ไปเห็นคอมเมนต์นะคะหลากหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะคะบางคอมเมนต์ก็ เราไม่ได้ว่าให้ทุกคนมารักมาชอบเรานะคะการที่คนจะมารักมาชอบเรามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ คนสิหักกันยืนเฮ็ดเซเวยุกะหักหันคนสิสร้างเฮ็ดดีปันใดกะสร้างคนบ่ถืกชะตาบ่ถืกหนังหน้านะคะก็สิเป็นประมาณนี้นะคะเห็นคอมเมนต์นะคะส่วนมากโตโต้ถ้าเห็นคอมเมนต์แรงๆหรือว่าแปลกๆหรือว่ามาแบบไม่ค่อยดีแต่โตโต้ก็ไม่ได้ปักหมุดมาให้แฟนคลับ FC คนอื่นได้อ่านหรือว่าได้ด่ากันนะคะเราเป็นผู้ดีเราไม่ทำแบบนั้นแต่ที่อ่านเจอก็มีบ้างนะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะบางคนก็บอกว่าถ้าคิดว่าฝรั่งไม่ดีทำไมไม่ทิ้งมันไปเลยล่ะอะไรอะไรก็จะว่าฝรั่งเป็นแบบนั้นฝรั่งเป็นแบบนี้ไปทนอยู่ทำไมทำไมไม่ทิ้งเขาไปไม่กลับไปอยู่เมืองไทยนู่นถ้าคิดว่าเขาไม่ดี คนเรานะคะ การที่จะทิ้งกันมันก็ทิ้งได้แต่คนที่อยู่ด้วยกันมาเรียนรู้จิตใจกันมาเป็น10 ปี มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ทะเลาะกันแล้วจะทิ้งกันได้เลยนะคะ บางคนก็ทนอยู่เพื่อลูกเพื่ออนาคตลูกเพื่องานเพื่อเงินเพื่อตัวเองเพื่อโอกาสดีๆเพื่อได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างหลัง นะคะ แต่ก่อนโตโต้ก็เป็นเหมือนกันมีพี่ที่รู้จักกันนะคะตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วทะเลาะกับแฟนทีนึงก็วิ่งมาหาเรา ร้องห่มร้องไห้มาตั้งแต่ตอนที่โตโต้อยู่ทำงานอยู่ที่พัทยานะครับตลอดนะคะทะเลาะกันทีไรมีปัญหาทีไรมาพูดให้เราฟังตลอดเราก็เคยพูดไปเหมือนกันนะคะทำไมไม่เลิกล่ะพี่ทนทำไมเรามีชีวิตเดียวอยากมีความสุขไปทนทำไม นางก็ตอนนั้นก็ยังมีลูกหนึ่งอยู่ค่ะทะเลาะกันบ่อยเข้ามีลูก3 คนเลยทีเดียวทีนี้ก็เลิกไม่ได้ทนอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเพื่อลูกเพื่ออะไรไปวันข้างหน้าเขาอาจจะดีขึ้นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเหตุผลแต่ละคนนะคะ เราคนนอกเราพูดได้ค่ะใช้คนนู้นเลิกกันคนนี้เลิกกันเราพูดได้แต่ถ้าเป็นตัวเราจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าทะเลาะกับแฟนวันนี้ รักกันมา 4-5 ปีทะเลาะวันนี้หาผัวใหม่เลิกแล้วไปเอาใหม่ทันทีถ้ามันง่ายได้คนมันก็เลิกกันแล้วประมาณ 10-20 รอบแล้วนะคะแต่แต่ละคนก็รู้อยู่ค่ะว่าความอดทนอดกลั้นนะคะทนอยู่เพื่ออะไรเพราะอะไรเหตุผลแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะ เราเป็นคนนอกแต่ที่ ก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนมาชื่นชมเราอวยเรานะคะแต่เราก็ฟังดูแล้วกันนะคะฟังดูเหตุดูผลแต่ละอย่าง อย่างตัวเองกับพ่อใหญ่เก่าสมัยก่อนนู้นนะคะแกก็เป็นคนขี้เหล้าเมายานะคะเราก็เริ่มต้นขึ้นมาใหม่ ตอนที่ได้แฟนวันไหนวันไหนฉันก็ต้องมานอนอยู่กับคนขี้เหล้าเมายาเมามาแล้วก็พูดมากกว่าจะจบ แต่เราก็บวกลบคูณหารกับส่วนดีของเขานะ พ่อใหญ่เก่าถึงแกจะขี้เมาแต่แกก็ช่วยโตโต้สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ ช่วยให้เราได้ไปเรียนนวดไปเรียนภาษาเรียนนู่นเรียนนี่เราได้ความรู้นะคะเราก็คิดถึงตรงนั้นนะคะตอนที่อยู่ด้วยกัน เราก็ดูแลกันส่วนหนึ่งไป แต่แกที่เราเมายาก็จริงแต่เวลาแกเมาแล้วแกพูดจบของแกเราไม่เออไม่ออหรือว่าเราไม่เถียงแล้วมันก็ไม่มีปัญหาถึงเวลาแกก็นอนของแกไปแต่โตโต้ก็ถือว่าทนได้เป็น 7-8 ปีเหมือนกันนะคะสำหรับช่วงนั้นเพราะว่า เหตุผลของแต่ละคนความอดทนของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเหมือนที่เคยพูดหลายๆคลิปละค่ะไปเห็นคอมเมนต์ก็ว่าน่าจะเลิกเขาไปเลยฝรั่งแก่ก็แก่ไปทนอยู่ทำไมนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือโอกาสของเรา การงานของเราเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็บวกลบคูณหารจุดดีจุดด้อยจุดเสีย ถ้าทั่วไปไม่ใช่ว่าเฉพาะฝรั่งนะคะถ้าเป็นคนไทยก็เหมือนกันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ถ้าเราบวกลบคูณหารแล้วข้อดีเขามีมากกว่าข้อเสีย เราก็พยายามยอมรับในจุดจุดนั้นเพราะว่าอย่างตัวของโตโต้เองโตโต้ก็ไม่เคยบอกว่าตัวเอง ดีเต็มร้อยตีทุกสิ่งทุกอย่างฉันดีนะนู่นนี่นั่นเพราะว่าดีของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันนะคะ อย่างวันนี้แกเห็นไหมแกก็เพิ่งออกไปข้างนอกมานะคะแกรู้ว่าโตโต้ปวดนิ้วเวลาหน้าหนาว นะคะอย่างเมื่อวานแกก็ search หานะคะไม่รู้จะหาถุงเท้าแบบไหนแบบไหนแบบไหนให้เราแกก็สั่งทางอินเทอร์เน็ต ทั้งถุงเท้าทั้งถุงมือทั้งอะไรที่แบบที่มีขนเยอะๆนะคะขนหนาๆใส่แล้วอุ่นเท้าอุ่นมือนะคะแกก็พยายามหาอยากให้เราสู้กับความหนาวได้เวลาออกข้างนอกก็ใส่รองเท้าถุงเท้ามือถุงมือชนิดพิเศษขึ้นปีนี้ก็ถือว่าโตโต้นี้ก็ยากกว่าทุกปีนะคะ 2-3 ปีก่อน ตอนที่เราปวดนิ้วเราก็ทนได้อยู่ค่ะ ทำไมถึงทนได้ยังถามตัวเองอยู่บางครั้งนะมาปีนี้โอ้ยโวยวายตลอดนะคะ หรือว่าเลือดไม่ไปลมไม่มาหรือเปล่าครับเป็นวัยทองหรือเปล่าครับผัวก็เลยงงไปด้วยแต่แกก็พยายามหาพยายามทำในสิ่งที่เราอยากได้แกก็หาหาหาให้นี่แหละค่ะส่วนดีของเขาก็มีตรงนี้นะคะ ส่วนเสียส่วนอะไรมันก็มีสลับปรับเปลี่ยนกันไปชีวิตคนนะคะ เราใจเขาดีกับเราเต็มร้อยนะคะอีกอย่างนึงเขาเป็นฝรั่งมังค่าภาษีภาษาวัฒนธรรมพื้นเพสังคมที่เขาเคยอยู่มาเคย เกิดมาแบบไหนเคยปลูกฝังมายังไงเขาก็เป็นไปคนละอย่างกับเราแต่ส่วนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ก็คือความปรับนะครับปรับตัวปรับใจปรับในสิ่งที่ ปรับได้นะคะ ก็เหมือนโตโต้เคยโพสต์ไปนะคะเรามาอยู่กับเขาเราไม่ได้ ว่าจะมาเปลี่ยนอะไรในตัวเขาเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไรในตัวเราเขาให้ความเป็นอิสระทางความคิด อะไรต่างๆเราเคยแชร์ ด้วยกันนะคะ เราก็ไม่ได้ก้าวก่ายเรื่อง Facebook เรื่องไลน์เรื่อง WhatsApp เรื่องอะไรเขาจะแชทกับคุยกับเพื่อนกับแฟนกับแฟนเก่าหรือว่ากับพ่อแม่พี่น้องก็ปล่อยเขาเขาก็ปล่อยเรานะคะอย่างตัวเองวันหนึ่งวันหนึ่งนอกจาก ถ้าเรานิ่งถ้าแกอยากคุยให้ฟังเขาก็จะคุยให้เราฟังอย่างโตโต้เองมีปัญหาอะไรพ่อแม่พี่น้องคุยมาโตโต้ก็จะคุยให้แกฟังเหมือนกันถ้าเราอยากคุยนะคะสมควรคุยเราก็คุยนั่นแหละค่ะความเป็นอิสระส่วนนี้เขาให้เรานะคะเราก็ส่วนอื่นเราก็ว่าหนึ่ง ได้ทำมาหากินได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้สาวขึ้นทุกวันนะคะ บางคนอยู่กับแฟนมาลูก3แล้วอยู่กันมา20-30 ปีจะให้เลิกทันที มันเลิกได้หรือเปล่าล่ะครับพอมีปัญหาขึ้นมานิดนึงยังไงก็ต้องหันหน้าคุยกันปรับเข้ากันจูนเข้ากันจนกว่าสุดๆแล้ว ถ้ามันจูนเข้าหากันไม่ได้เป็นเรื่องคอยขาดบาดตายจริงๆนะมันถึงจะได้เลิกกันนะคะ เหมือนเรานี่แหละค่ะออกความคิดเห็นกับคนนู้นคนนี้คนนี้ได้เป็นนางศิลานีได้นะคะเขาจะทำตามไม่ทำตามมันก็เรื่องของเขาในส่วนนั้นแล้วก็ เพราะว่าหนึ่ง เราเป็นเพื่อนเรานั่งคุยกันมันก็ไปอีกแบบนึง คนที่เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ด้วยกันเขานอนคุยกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตอนเขาทะเลาะกันเราอาจจะได้ยิน เวลาเขาดีกันมา เราอาจจะไม่รู้นะคะเพราะว่าทะเลาะกันคนเรามันอาจจะทะเลาะ1 เดือน ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเต็มที่แล้วค่ะถ้าทะเลาะทุกวันมันก็ ขอตายดีกว่าค่ะถ้ามาอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความสุขเอาซะเลยประมาณนี้นะคะนั่นแหละค่ะเราก็ค่อยว่าค่อยไปค่อยไปดูชีวิตแต่ละคนไปนะครับที่โตโต้ได้มาพูดมานั่งคุยส่วนมากก็เป็นอุทาหรณ์บ้างเป็นประสบการณ์บ้างนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะคะไม่ใช่ว่าตัวเองเลิศเลอ perfect ทุกอย่างนะคะปัญหาของแต่ละคนมันก็มีน้อยมีมากนะคะ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่นะคะและตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมันสองคนสองความคิดสองปากมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นคนโสดใช่เป็นโสดและดีอย่าไปไหนก็ได้ไม่ต้องถามใครไม่ต้องขออนุญาตใครอยากทำอะไรก็ทำหัวเดียวคิดคนเดียวนะคะกล้าตัดสินใจคนเดียวไปจะถูกจะผิด เราตัดสินใจเองนะคะแต่ตอนนี้ก็คือหลากหลายอย่างล่ะครับบวกลบคูณหารกันนะคะขอให้มีคำว่าความสุขมากกว่าความทุกข์ก็พอนะคะโตโต้ก็ไปเห็นคอมเมนต์นี้แหละค่ะก็เลยมาคุยสู่กันฟังนะคะการที่ ใครคนหนึ่งจะเลิกลากันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเราก็นึกถึงหลากหลายอย่างบวกลบคูณหารความดีของแต่ละคนมันก็มีนะคะไม่ใช่มีแต่ด้านเสียอย่างเดียวถ้ามีด้านเสียอย่างเดียวเลิกนานแล้วค่ะไม่มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์บ้างนะคะได้แนวคิดบ้างนะคะได้ความบันเทิงบ้างจากโตโต้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ